วันนี้จัด Revo เข้ามาใหม่นะครับคันนี้คือ 2.4 E Plus นะครับหน้าจอ touch screen นะครับแอร์เป็น manual นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับโหมดการขับขี่ 3 โหมดนะครับตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับเป็น Smart Cab Prerunner นะครับเป็น Smart Cab Prerunner สีดำตัวสูง นะครับรถป้ายแดงมือเดียวนะครับไมล์เพียง 50,000 เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้ นะครับก็อยู่ที่บริษัททอโต้นั่นเองนะครับก็วันนี้นะผมมีตัวรถกระบะนะครับถ้าใครสนใจอยากเอาไปใช้ช่วงปีใหม่ตอนนี้ยังทันอยู่นะครับก็ยังสามารถที่จัดไฟแนนซ์กันได้อยู่ นะครับ week หน้าก็จะเป็น week สุดท้ายแล้ว นะครับแน่นอนนะฮะอยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะครับแต่ก่อนจะไปชมผมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับคันนี้นะอยู่ขวามืออยู่ซ้ายมือขวามือของผมสิถูกแล้วนะคันนี้คือ Toyota Revo นะครับเป็น Revo หน้าหล่อนะครับคันนี้คือ Toyota Revo Prerunner นะครับปี 2018 นะครับได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็น cab ตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ 505,000 บาท นะครับ 505,000 บาทไปชมกันว่าได้อะไรบ้างนะครับจริงๆหน้าหล่อหน้าโลโก้ตัวเนี้ย ก่อนหน้านี้ราคากระฉูดเลยนะแต่พอปลายปีราคา drop ลงแบบร่วงแบบโอ้ถ้าใครหาอยู่ตอนนี้คุ้มมากนะราคาหายไปเป็นแสน นะครับคันนี้เป็นปี 2018 นะครับจะได้เป็นหน้าหล่อหน้าโลโก้แบบนี้ นะครับ นะเขาจะเรียกหน้าหล่อนะหน้าแบบนี้นะครับมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับครอบด้วยสีดำ piano black นะครับตัดด้วยเส้นโครเมียม นะครับ นะระบบไฟหน้านะครับเป็นตัวเดียวกับ Revo ตัว G เลยนะครับก็คือเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็น projector lens และโคมด้านในเป็นสีดำ นะครับตัดกับเส้น Daytime Running Light แบบนี้ นะครับพร้อมโลโก้ Hilux นะโคมแท้แน่นอนนะครับแล้วกระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังใหญ่ นะครับเป็นสีดำ piano black หรือ gloss high black นั่นเองนะครับตัดกับเส้นโครเมียมนะให้รถดูบึกบึนมากขึ้นนะไฟหน้าซ้ายขวาแท้เดิมโรงงานนะคันนี้สีเดิมสวยป้ายแดงมือเดียวนะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะโฉมนี้เขาเรียกว่าโฉมรีโวหน้าหล่อนะหน้านี้จะมีตั้งแต่ตอนปี18นะ17 ปลายปีปี 18 จะเป็นหน้าหล่อแบบนี้นะครับถ้าหน้า 16 17 น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับคันนี้ 2.4 E Plus ต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนนะครับนะไฟหน้าจัดเต็มไปแล้วนะครับล้อแม็กนะครับเป็น 6 ก้านนะครับ6รูร้อยนะครับยางนะครับเป็น Bridgestone ปี 22 นะครับยางเป็นปี 2022 นะครับกับรถป้ายแดงมือเดียวช่วงล่างเดิมแน่นอนนะสีเนี่ย บางๆนะครับสีเดิมทั้งคัน นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวนะรถสมัยนี้มีไฟเลี้ยวกันทุกคันนะครอบด้วยโครเมียม นะครับคันนี้กระจกเดิมนะครับด้านข้างกระจกเดิม นะครับ ติดกันสาดให้เรียบร้อยนะครับสองฝั่งกันสาดปกติกันสาดจะมีแค่ประตูนะ แต่คันนี้ติดให้ที่แคปด้วย นะครับนะบันไดด้านข้างนะครับ ตามสไตล์รถตัวสูงนะรถ Prerunner ต้องมี บันไดแบบนี้นะครับ เป็นสีดำ นะครับ มาถึงท่อนสุดท้ายนะท่อนกระบะนะครับ ก็จะมีโลโก้ Prerunner นะครับบ่งบอกว่าเป็นรถตัวสูง นะครับรถคันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะสวยมาก นะครับ นะผมจำได้ผมเคยขายตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 570,000 590,000นะครับ แต่วันนี้เสนอขายเพียง 505,000 บาท นะครับ ซึ่งคุ้มมากๆนะครับ แล้วดูนะยางเยิงที่ผมบอกปี 22 เนี่ย ดอกยางยังใหม่นะยังนิ่มอยู่เลยนะแล้วก็คัสซีเราพ่นกันสนิมมาให้หมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะแล้วก็ตัวคัสซี นะครับ นะคันนี้ได้ Prerunner เกียร์ออโต้นะดีมากเลยนะครับพอมาถึงด้านท้ายนะครับ สังเกตตัว E E พัทตัว G นะครับ จะไม่เหมือนกัน นะครับ จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะบอกว่าตรงไหนมันไม่เหมือนกัน นะครับ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้เหมือนกันปกติ นะกันชนสแตนเลสเหมือนกัน ปกตินะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะเหมือนกันแต่ E พัทมีกล้อง จะเหมือนมาในตัว G เลยก็คือมีกล้องมองหลังนะครับ เป็นกล้องถอยหลังให้เรานะพร้อมไฟเบรกตรงนี้นะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ โลโก้จะเป็นตัว E นะครับ เวลาสังเกตรุ่น E พัทอ่ะดูง่ายๆนะ ถ้าเป็นตัว G โลโก้จะเป็นตัว E เอ้ยตัว G ถ้าเป็นตัว E โลโก้ก็จะเป็นตัว E แต่ E พัทเนี่ย มันจะไม่มีเขียนว่า E พัทนะ E พัทเราดูจากไฟหน้านะครับหนึ่งจุดที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ดูจากกล้องตรงนี้ นะถ้าดูจากไฟหน้า เอ๊ะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ พอเดินมาด้านหลัง เอ้ามีกล้อง อันนี้ตัว G หรือเปล่า นะครับ เราก็สังเกตได้จากโลโก้ตรงนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งแสดงว่ารุ่นนี้คือ E พัท E พัทออปชั่นจะเหมือนตัว G เกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นตัวภายในนะครับ ดูโครงสร้างด้านท้าย นะครับ ป้ายแดงมือเดียว นะครับ สวยเนียนๆแบบนี้นะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะโครงสร้างซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ คันนี้คือ Toyota Revo นะครับ 2.4 E Plus นะครับ เป็นตัวสูง Prerunner พร้อมใช้ นะครับ ภายใน นะที่ผมบอกเนี่ยตัว E Plus นะครับ ภายในก็จะเป็นโทนเบาะผ้านะเป็นโทนเบาะผ้าหมดเลย นะครับ ในคงในแคปนะเป็นหนังนะด้านหลังเนี่ย ตัวเนี้ยที่นั่งเนี่ยเป็นหนัง แต่ตรงเนี้ยเป็นผ้า ถ้าเป็นตัว G มันจะเป็นหนังหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ อันนี้คือ E Plus มันจะไม่มีแอร์ตรงนี้ นะครับ นะคันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง นะครับเนี่ยผมสตาร์ทให้เครื่องเลย ดูนะผมสตาร์ทเครื่องแล้ว หน้าปัดใช้ได้ทุกจุดนะครับ นะไมล์57,361 กิโลคันนี้คือป้ายแดงมือเดียวปี 18พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์เหมือน Fortuner เลย เกียร์เหมือนกัน โหมดการขับขี่ 3 โหมด แต่มี 2 ปุ่ม มันมี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ นะถ้าเราไม่กดใช้โหมดใดโหมดหนึ่งมันจะเป็น normal mode เพราะฉะนั้นคันนี้มี 3 โหมดการขับขี่ นะครับ แล้วก็ ระบบแอร์เป็น manual นะเป็นรถกระบะใช้งานนะครับเป็น manual อย่างนี้ นะอันนี้ปรับทิศทางความแรงแล้วก็อุณหภูมิ นะครับ power outlet 2 จุด นะมีครบอันนี้ USB นะกับ AUX มีครบ นะที่ชาร์จแบตไม่ต้องกลัวเลยนะชาร์จได้ทุกรูเลยนะ1 2 3นะหน้าจอก็เป็นตัว touch screen นะเป็น touch screen แบบนี้ นะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะแสดงแค่กล้องอย่างเดียวนะครับมันจะแสดงแค่กล้องอย่างเดียว นะครับแต่เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ปกติ นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่สามารถเอาภาพจากโทรศัพท์มือถือมาไว้ในจอนี้ได้ นะครับนะสำหรับรถใช้งานเท่านี้ก็เพียงพอนะครับ 2.4 e Plus นะครับไมล์เพียง 50,000 นะครับกับรถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะ ครับผมบอกเลยว่า ตัว ซอกแก้ม ซอกแคปซอกประตูทุกจุดนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวโทรเข้ามานะครับเราจะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะถ้าใคร ขาสั้นนะอย่าได้เปิดฝากระโปรงรีโวเลยนะหนักมาก หนักแล้วคือที่ค้ำโช้คเนี่ยสูง นะที่ค้ำน่ะเขามี2เลเวลนะมีตรงนี้1มีตรงนี้1นะครับต้องบอกว่าฝากระโปรงหนักมากรีโวนะครับโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คเดิม นะครับแล้วก็แถบสีเขียวตรงนี้นะบ่งบอกได้เลยว่าเป็นรถป้ายแดงมานะครับ นะแล้วก็ดูฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับตัวบนตัวล่างแล้วก็ตัวตอกโลโก้โตโยต้าแบบนี้ นะครับปั๊มลมปั๊ม ABS เดิมนะครับตรงนี้เป็นท่อนคานหน้าฝั่งขวา นะครับเดิมนะน็อตไม่มีไขเลยเห็นไหมครับ นะเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับเป็นตัวเทอร์โบแปรผัน นะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับเป็นแบตน้ำนะครับของ 3K นะโครงสร้างตัวรถด้านในนะครับเนียนๆแบบนี้ นะครับนะคันนี้การันตีเลยนะไมล์เพียง 50,000 นะครับไมล์เพียง 50,000 กว่ากิโลนะครับได้รถปี 2018 ได้รีโวหน้าหล่อนี่ถ้าเอาไปขับ นิดนึงเปลี่ยนลงเปลี่ยนล้อนี่เขาไม่รู้เลยนะว่าเป็นตัว G หรือว่าตัว E พัท นะครับเพราะว่ามันเหมือนกันแทบทุกจุดนะครับถ้าภายนอกนะครับยังไงถ้าใครสนใจนะกับ Toyota Revo คันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับที่เพจนะครับทอโต้หรือว่าเบอร์โทรที่เขาขึ้นโชว์ไว้ด้านล่างหรือ Line แอดได้เลยนะครับ นะมาทดลองขับกันว่าจะถูกใจท่านไหนนะหาไปเที่ยวปีใหม่ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะครับกับ Toyota Revo 2.4 E Plus ไมล์ 50,000 ราคา 505,000 บาทนะวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ